ไม่ถอยแล้วยอดสิงห์เดินสาดขวา จะเน้นที่เหลี่ยมเข่า ต้องขึ้นบนให้ได้นะครับเข่า ดาริแกจับล็อกแขนไว้ให้ไม่ให้ทางด้านยอดสิงห์ขึ้นคอได้เร่งเกมต่อครับกรรมการบนเวที ขวางคำแทงไม่ได้ครับโดนขวางเอาไว้นี่จังหวะผลักออกไปดาริสก็ไม่ถอย มาเปิดแล้วครับเกมยกนี้ เรียกว่านี่ฮะคิดไวทำไว จังหวะเข้าไปเหลี่ยมเข่า ยอดสิงห์ล็อกคอข้างบนไว้เหมือนกันครับต่างคนต่างล็อกหมุนหมุนครับยอดสิงห์ ตีไม่ถนัดครับกรรมการแยกออกมา
โอ้เอาครับเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับเดินเข้าไปหวดแข้งครับหวดคืนมาครับทางด้านยอดสิงห์ครับดาริสจับไว้วงในโอ้ดูครับแม่ตัวเล็กครับ ลุยต่อครับดาริส เดินเข้ามาอุเตะหวดเจอหวดคืนไปครับจากดาริสตีครับวงในครับโอ้โห
เอาละละครับเกมริ่งของทางด้านดาริสนี่ถอยหลังหกล้มครับ ทีมงานตู่สอโชคมีชัย ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับเพราะว่าดาริสซ้อมอยู่นี่ ยอดสิงห์เองก็ต้องเร่งครับ จะขี้เกียจออกอาวุธไม่ได้ครับวันนี้ยกสี่แล้วครับ เกมเกมสองนาทีเนี่ยจะคิดช้าทำช้าไม่ได้
โอ้นี่ครับล้มเลยครับหงายท้องครับลุกลุกมามองที่มุมครับเจอหัวแข้งขวาไปครับตีคืนครับยอดสิงห์ดาริสลัดเลยโอ้โหเททิ้งไปอีกแล้วครับ ตัวเล็กเทตัวใหญ่ครับเริ่มลุกช้าหรือเปล่าครับเตะขวาไปครับดาริสขวาไปอีกทีขวาไปครับสามแข้งเจอหมัดไปอีกครับยอดสิงห์
เอาแล้วแกเร่งตลอดโอ้โหขวาปักเข้าไปโต้ได้ไหมโต้ได้ไหมโอ้โห มานอกจากโต้ไม่ได้แล้วเจอจังหวะสองก้นจำเบ้าลงไปเลย ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ดูว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วครับของทางด้านทั้งคู่นี่แหละครับ อ๋อมา รุกไล่แล้วครับ จนบางทีก็จังหวะขาดขาดเกินเกินเลยครับ แต่กุยตะกายตีเข่าครับยอดสิงห์ เกมของดาริสนีเล่นบท ตั้งรับแล้วครับ ไปครับนี่ เป็นช่างตัดผมแล้วครับ คอยกันคอยกินเหลี่ยมกินทรงนี่โต้สกัดเอาไว้ครับ ความรีบร้อนความเร่งรีบครับ ไม่มีเวลาแล้วยกนี้จบจบเลยไม่มีแก้ตัวแล้วครับ เป็นยกสุดท้ายของคู่แรก
โอ้นี่ครับแม่คู่แรกประเดิมรายการเรานี่สนุกเลยครับแล้วก็ดันล้มลงไปอีกแล้วครับ โอ้นี่ครับเหลี่ยมจัดเหลือเกินครับดาริสครับ ใช้บนเวทีนี่ มีแต่คนชื่นชมครับแต่ถ้าลงไปใช้ข้างล่างเนี่ยไม่ดีนะครับพี่แก่ครับ
กรรมการจะชูมือไปมุมไหนครับ ไปมุมน้ำเงินครับจาก จะนะสงขลาครับผู้ชนะดาริสสอโชคมีชัยมาวันนี้จิ๋วแต่แจ๋วเลยครับ